Speed. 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 Speed.
เอาละครับมาต่อกันที่พื้นที่ของบูธ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ
ครับ
คราวนี้พิเศษอย่างที่บอกไปแล้ว เพราะว่าคราวนี้ครบรอบ
อืม
หนึ่งร้อย ปีสำหรับบี
หนึ่งร้อยปีใช่
เอ็ม ดับเบิลยู ทั่วโลก นะครับ ก็มีคันไฮไลท์น่าสนใจหลาย ๆ คัน อย่างรุ่นที่เป็น Celebration Edition
อืม
ครบรอบ ร้อย ปีไม่ว่าจะเป็นฝั่งของตัวซีรีส์ห้าเองนะครับ
ครับ อือฮึ
แล้วก็ตัวรุ่นบนเวทีทั้งสองฝั่งขนาบกับ ไอ แปดนะครับ
ครับ
นั่นก็คือเวอร์ชันที่เป็น Plug-in Hybrid ใช่ไหมครับ
Plug-in Hybrid ใช่
นอกจากนั้นในส่วนของที่เป็น M version คือ M Car จริง ๆ เนี่ยก็มาหลายรุ่นด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่
โดยมีคันไฮไลท์ที่เพิ่งเปิดตัวในงานนี้ก็คือ เอ็ม สอง
เอ็ม สอง
ใช่ครับ
จี๊ดมาก
สำหรับตอนนี้ครับที่เราอยู่ข้างๆเรานี่
ครับ อืม
ถือว่าเป็นคันล่าสุดที่เพิ่งมีการเปิดตัวในเวอร์ชัน Plug-in Hybrid
ครับ
นั่นก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ตัว สามสามศูนย์
สาม ส่วน
อี
ใช่
นะครับ
เป็นรถที่เข้าถึงง่าย ในเรื่องของราคา และเป็นรถที่ คนส่วนใหญ่น่าจะ น่าจะให้ความสนใจ แต่ว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะมองข้ามตรงที่ว่า พอเป็น Plug-in Hybrid แล้วเนี่ย มันจะแสดงถึงความเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู
อืม
ด้าน Performance หรือเปล่า
อ่า ใช่ อันนี้สำคัญนะ
อืมอันนี้สำคัญนะครับ
เพราะถ้าเกิดมองพื้นฐานของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ตอนนี้เนี่ย
อืม
แยกบล็อกง่ายๆ
ครับ
อ่ะ ดีเซลส่วนใหญ่จะเป็น สองพัน ซีซี นะ สี่สูบ
ใช่
ฝั่งของเบนซินเนี่ยจะมีเริ่มต้นตั้งแต่บล็อกเล็กสุดเลยพันห้าร้อย
บล็อกเล็กก็
ซีซี
อือฮึ
สามสูบ สี่สูบก็
ครับ
สองพัน
สองพัน
สำหรับคันนี้ครับ สเปคเครื่องยนต์เป็นไงฮะ
ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง สี่ สูบ Twin Power Turbo
อืม
นะครับ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า
อือฮึ
และมีมอเตอร์ไฟฟ้า
อ่า
แปดสิบแปด แรงม้า
อืม
ให้กำลังรวมแล้วก็ สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้า
อือฮึ
ไอ้นั่นไม่เท่าไหร่
ครับ
แรงบิด สี่ร้อย
สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรครับ
ยี่สิบนิวตันเมตร สูงมากนะครับ
ใช่ฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดปกติแล้วเนี่ย เราจะเห็นพละกำลังในระดับ
อืม
สองร้อย กว่าแรงม้า กับแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบนิวตันเมตร
สี่ร้อยยี่สิบ เนี่ย
ต้องเป็นลักษณะของบล็อกเครื่องยนต์ สามพัน ซีซีเทอร์โบขึ้นไป
ใช่ ใช่ แล้วหลายคนก็จะมองว่า สองพัน Plug-in Hybrid เขาทำมาเพื่อประหยัดหรือเปล่า
อืม
จริงๆ รถระดับเนี้ย ความประหยัดมันมันเป็นรองในเรื่องของ performance ถ้าใครได้เคยลองขับแล้วก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่รถไฮบริดที่เอามาทำประหยัด
อ่า
มันคือรถที่มี performance ดี แต่ประหยัดและมลพิษต่ำ
อืมถ้ามองรายละเอียดของตัวรถภายนอกเนี่ยอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นว่า
ครับ ดู เฉยๆ
ใช่
ถ้าไม่มีสติกเกอร์ข้างบอกว่าเป็นตัว e-drive
ครับ
ก็จะไม่รู้
ใช่ เพราะฉะนั้นในรายละเอียดของรุ่นนี้อาจจะเห็นว่าฝั่งของเพื่อนที่เขาบอกว่าเป็นคู่แข่งที่ฟัดกันมา
ครับ อ๋อ เอาฝั่งนู้นน่ะเหรอ
ยาวนาน <laughs> ก็เริ่มมีเปิดเรื่องของตัวโค้ดที่ต่อท้ายด้วย
อ่า ใช่
E ฝั่งของ
ครับ
บี เอ็ม ดับเบิลยู เองเนี่ย จะใช้คำว่า
อืม
i Performance ครับสำหรับรถที่เป็น
performance อ่า
Plug-in Hybrid
ครับ
แล้วก็คัน สามสามศูนย์ อี คันนี้ ถ้าเกิดดูเปรียบเทียบเรื่องของราคาล่ะฮะ
เรื่องของราคาเป็น M Performance นะครับ มีชุดแต่ง M ราคาอยู่ที่ สามล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
อืม
อืมในขณะ
จากรุ่นเริ่มต้นถ้าเกิดมองจากใน line-up เดิม รุ่นท็อปของตัวซีรีส์สามจะอยู่ที่ดีเซล ก็อยู่ที่
ใช่
สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น
ก็กลมๆก็สองล้านแปด
อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
นี่ก็ต่างมา สามแสน บาท
สามแสนบาทกลมๆแล้วกัน
แต่ว่า
เพราะฉะนั้นตัวห่างจากระยะของรุ่นท็อปเดิม
ครับ แต่ว่า สามแสน บาทที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย เทคโนโลยีที่ใส่เข้าไปเนี่ย มูลค่ามันเกินไปเยอะ
สิ่งที่ได้ขึ้นมาก็คือติดตัวรถมาเลยเป็น M Sport Package แล้วก็มีชุด
ใช่
wall charge อยู่ข้างนี้แบบนี้ฮะ
ครับ นี่นะครับหน้าตาอย่างนี้
ก็เซตตำแหน่งชุดที่ชาร์จนะครับ
ที่ชาร์จอยู่ด้านด้านซ้าย
ฮะ แล้วก็ body รอบคันชุดหน้าก็เป็น M Sport Package ล้อ M
อืม ล้อ M
นะครับที่เป็นสี Hyper Black
ครับ
น่าจะได้ถึงขอบ สิบเก้า เนอะ
เนาะ
อืม
อีกนิดเดียว
ได้ขอบ สิบแปด ครับ
ครับ
ส่วนของภายในก็จะมีพวงมาลัย M นะครับ แล้วก็ตัวชุดที่เป็น trim
ชุดเป็นทริมพวก
เบาะดำด้ายขาว
อืม
ขอบ trim ที่
แผงอลูมิเนียม
อืม ชุดหน้าจอแล้วก็ฟังก์ชันถ้าเกิดมองแตกความแตกต่างแล้วเนี่ย ภายในออปชันก็ยังใกล้เคียงกับรุ่นดีเซลนะที่เป็น M Sport Package นะครับ
กับรถปกติ ใช่
ส่วนของด้านท้ายอะฮะ ซึ่งจุดที่คนสงสัยนะ พอเป็น Plug-in Hybrid แล้วความแตกต่างหรือว่าเนื้อที่สัมภาระท้ายจะเป็นแบบไหน
อืม ก็ยังใกล้เคียงของเดิมนะ
อืม ถ้าสังเกตแล้วความลึกเนี่ยเท่าเดิม
ครับ
แนวชุดเบาะนะครับ ระยะของเบาะก็ไม่ได้พับอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ด้านหลัง
ใช่
fix แต่ว่าพื้นมันตื้นขึ้นมานะ
จะเอ่อเสียไปนิดนึงในด้านความสูง แต่ความกว้างความลึกเนี่ย ค่อนข้างใกล้เคียงเดิม
แล้วก็ช่องเก็บของอุปกรณ์
ครับ
ต่างๆ ก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่เหมือนกับรูปทรงของอารุ่นปกติ
รุ่นปกติใช่
นะครับ เพียงแต่มีความสูงของพื้นทางด้านล่างที่หลบชุดแพ็คแบตเตอรี่ที่วางไว้เหนือชุดเพลาท้ายเนี่ย
อืม ครับ
ขึ้นมาเล็กน้อยนั่นเอง
อืม ไม่เยอะไม่เยอะ
ครับ
แต่ว่าดูด้วยตาก็สังเกตเห็นได้
จุดที่น่าสนใจผมว่าอยู่ตรงนี้
อืม
เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองถ้าตามมาตรฐานยุโรปอี
ครับ
ซี อี คันนี้อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยรวมตามโหมดอยู่ที่
อืม
สี่สิบจุดแปด กิโลลิตรฮะ
อืม แล้วมอเตอร์ไฟฟ้า แปดสิบแปด แรงม้าเนี่ย สามารถใช้โหมดไฟฟ้าเพียวๆเลยเนี่ย วิ่งได้ถึง สี่สิบ กิโลเมตร
อืม
ระยะทางนะครับ ไม่ใช่ความเร็วความเร็วสูงกว่านั้นเยอะ
อ่าฮะ ฮะ
อืม
อืม
แล้วพอมารวม รวมแรงม้าโดยรวมกับแรงบิดโดยรวมเนี่ย เวลาเห็น สามสามศูนย์ อี
ครับ
อย่าไปชะล่าใจว่า เอ้ย รถไฮบริด
อ่า
ระวังจะโดน
อาจจะโดนได้นะครับ
ไม่อาจจะ คุณต้องคิดว่ารถคุณแรงพอ
<laughs> ถ้าเกิด
ศูนย์ถึงร้อย
อัตราเร่งคุณดีกว่า
อืม
ศูนย์ถึงร้อย เร็วกว่า หกจุดหนึ่ง วิก็
ก็ค่อยมาเล่นกับเขา
อ่า
นี่ ศูนย์ถึงร้อย หกจุดหนึ่ง นะครับหกจุดหนึ่ง
ครับ
วิ
อ่ะไปดูกันต่อดีกว่าครับ ผมว่าไปดูคันอีกคันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของบูธเหมือนกัน
อืม
บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สอง ครับ
เอ็ม สอง
เอาครับแล้วสำหรับคันนี้
ครับ
อย่างที่บอกถือเป็นการเปิดตัวครั้งแรกเป็นในงานนี้ด้วยนะครับ
ใช่
กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สอง
เอ็ม สอง
บอดี้ภายนอกเป็นไงฮะ
จี๊ด ถ้าเห็นด้านข้างจะเห็นล้อแล้วแบบ รู้เลยว่าไม่ธรรมดา มันไม่ใช่ M Package
บอดี้ ใช่ครับ ลักษณะของบอดี้โป่งทรงทางด้านข้างรวมถึงโป่งทางด้านท้าย
นะครับ อืม Wide Body
บอกได้คำเดียวครับว่าอยากได้ฮะ
ซื้อฮะ
<laughs> คงไม่ต้องบรรยายอะไรมาก
หก หกล้านนี่ทอนพันหนึ่ง
โอ้โห ยังมีทอนนะครับ
ยังมีทอนนะครับไม่ถึงหกล้านนะ
<laughs> ครับ
ไม่ถึงหกล้าน
ฮะถ้ามองทางด้านหน้าจุดแตกต่างก็คือชุดกระจังนะครับ
อืม ครับ
ซี่ของแนวจะมีลักษณะเป็นก้านคู่
อืม
นะครับ ชิ้นทรงชายล่างแนวของขอบ
ทำให้
ถึงแม้ว่าดีไซน์จะเหมือนกับชุดของ M Performance
ครับ
แต่พอดูใกล้ๆจริงๆแล้วเนี่ยชิ้นแล้วก็ล่อง
จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันเยอะ
ใช่ครับแล้วก็มีขนาดของเส้นสันที่ชัดคมมากกว่า
ครับ อืม ใช่
ส่วนของชุดบอดี้ท้ายอันนี้เนี่ยรูปทรงจุดที่มีการปรับแตกต่างจากตัว สอง ธรรมดาจะเห็นว่า
อืม
สอง ธรรมดาจะเป็นลักษณะของ Gran Coupe Grand Tourer
ครับ ใช่
เป็นรถแนวครอบครัว แต่เลข สอง ด้วยกันในคันนี้เป็นเครื่องยนต์วางหน้าแบบแถวเรียงแล้วก็ขับเคลื่อนล้อคู่หลัง
ขับล้อหลัง โป่งหลังใหญ่ ล้อหลังลึก
ฮะ
จี๊ดจริง
นี่เป็นขอบ สิบเก้า ที่หน้า เก้า นิ้วหลัง สิบ นิ้วเต็ม
ๆ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเฉพาะรูปทรงภายนอกเนี่ยก็แตกต่างจากซีรีส์สองปกติแบบ
ใช่
คนละเหมือนกับรถคนละรูปแบบอยู่แล้วนะครับ
คนละอารมณ์เลย
ไปดูข้างในกันนะฮะ
ครับ
และสำหรับภายในห้องโดยสาร
อืม
โอ้โห พอเข้ามาแล้ว นี่มันไม่ใช่ M Sport Package นะครับ
ครับ มันเป็น
แต่นี่แต่นี่คือ M Car M Power นะครับ
Empower ใช่
เพราะฉะนั้นเรียกว่าครบแล้วก็เต็ม
อืม
ดีไซน์หลาย ๆ ส่วนเราจะเห็นคุ้นเคยใน บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นที่เป็น M Sport Package
ครับ
แต่คันนี้นี่พวงมาลัย M ใน M Car แท้ๆ
อืม
ชุด Paddle Shift นะครับ ก็เป็นแป้นที่ติดแล้วก็หักมุมเลี้ยวไปพร้อมกับพวงมาลัย
พร้อมพวงมาลัย
ครับ เรื่องของทิมสีแล้วก็ทิมล่ะครับ
ก็ เน้นความเรียบหรู คือหลาย ๆ คนมองว่าพอเป็น M เนี่ย จะต้องมีความแพรวๆ
อือฮึ
แต่ว่าในสไตล์ของรถยุโรป เขาเน้นความเรียบง่าย
โดยเฉพาะ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ
ใช่ โดยเฉพาะ บี เอ็ม ดับเบิลยู มีให้เท่าที่จำเป็น เพราะเวลาคุณใช้ performance เต็มที่เนี่ย
ครับ
มันจะดูอะไรไม่ได้หรอก นอกจากวัดรอบที่เราจะดูกันเป็นหลัก
ข้างหน้านี่ชัดเจนครับ
ครับ
ฝั่งของไมล์ความเร็วเนี่ยไปสุดอยู่ที่ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อือฮึ
จากตามสเปคถูกล็อกไว้ตามมาตรฐานของยุโรปเริ่มต้นแล้วกันอยู่ที่
ครับ
สองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
สองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่วัดรอบก็มีให้ถึง หกพันห้าร้อย รอบก่อนที่จะ redline
อืม
กำลังแรงม้าล่ะฮะ
จากเครื่อง หก สูบนะครับ สามพัน ซีซี Twin Power Turbo เนี่ย แรงม้า สามร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า
อืม แรงบิดนะฮะ
สี่ร้อยห้าสิบ กว่ากว่า
จุดที่น่าสนใจอยู่ที่แรงบิดครับ
อืม
พอเป็นลักษณะของพื้นฐานเครื่องยนต์ M
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยจะหายใจด้วยตัวเอง
อืม
อาจจะมี วี แปด วี สิบ ก็แล้วแต่แต่คราวนี้เป็นลักษณะของเครื่องยนต์
ครับ
หก สูบ พร้อมกับเทอร์โบชาร์จ
เทอร์โบ อือฮึ
แรงบิดครับ เริ่มต้นมาตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบ
อืม ต่ำมาก
ยาวๆกันไปจนถึง ห้าพันห้าร้อย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงบิดสูงสุดเป็นแบบ flat torque ยาวมาก
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นรถที่ขับได้สนุก แล้วสามารถที่จะขาดิฟ
อืม
ชอบขับรถแบบ action บูบู
ฮะ
มันจะคุมคันเร่งได้ง่ายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาพลังเนี่ยถ่ายทอดลงพื้นได้ดี ทำให้กลายเป็นรถที่ขับสนุก เพราะถ้าเทียบกับ M ที่เป็นเครื่อง เอ็น เอ หรือเครื่องหายใจด้วยตัวเองเนี่ย ช่วงแรงบิดจะอยู่ในช่วงรอบสูง
ครับ
เพราะฉะนั้น การเค้นกำลังของเครื่องยนต์หรืออะไรเนี่ย มันก็จะต้องใช้รอบเยอะควบคุมลำบาก แต่นี่ควบคุมได้ง่ายกว่าเยอะ
ครับ ส่วนที่มีการปรับเพิ่มเติมเข้ามาก็คือลักษณะดีไซน์ของตัว เอ็ม สอง นะครับ
ครับ
ก็จะเห็นว่าชุดหน้าปัดนอกจากเข็มอนาล็อกแล้วจะมีพื้นที่ที่เป็นสำหรับดิจิตอล ที เอฟ ทีเพิ่มมากขึ้น
อืม อืม
หน้าจอเรือนไมล์เป็นลักษณะรูปทรงยาวแบบ wide screen นะครับ
ครับ
แล้วก็ชุดเบาะเนี่ยมาพร้อมกับการปรับไฟฟ้าแบบเต็มตัว Memory สองตำแหน่ง
อืม
จากที่มองข้างนอกผมรู้สึกว่ารถคันนี้เนี่ยมีช่วงตัวรถค่อนข้างสั้น แต่ถ้าเกิดขึ้นมานั่งอยู่บนคู่หน้าแล้วเนี่ยจะเห็นว่าบานประตูหน้าเนี่ยยาวมาก
อืม ยาวมาก
แล้วก็ระยะพื้นที่ทางด้านหน้าถามว่าจะแตกต่างจาก เอ็ม สาม หรือ เอ็ม สี่ ไหมผมว่าไม่ได้รู้สึกแตกต่างอย่างขนาดนั้น
ไม่รู้สึกใช่
แต่ว่าได้ความรู้สึกที่ดูกว้างสบาย แต่ว่าเนื้อที่ทางด้านท้ายเนี่ย ถ้าปรับตำแหน่งที่ผมขับอยู่ในขนาดพอดี
ก็ยังนั่งได้นะ
ก็พอจะมีฝ่ามือหนึ่งกับอีก สอง นิ้วครับ
ครับ
ที่สามารถใส่ขาลงไปได้
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ออปชันโดยรวมเรื่องของวัสดุอุปกรณ์มาพร้อมซันรูฟแล้วก็โป่งเต็มๆในสไตล์แบบ M
M ล้อสิบเก้า
ฮะ
ออฟลึก
ฮะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้
อ่า
เรื่องเกียร์ครับ
เรียกว่าเป็นชุดเกียร์นะครับ ที่ถูกปรับเซตโดย M โดยเฉพาะ
อืม
แบบ Dual Clutch ใช่ไหมครับ
ครับเจ็ด speed
อืม
เพราะฉะนั้นเกียร์และเครื่องที่จะสามารถถ่ายทอดกำลังที่มีลงพื้นได้เต็มๆ
นั้น
สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสงลามิน่า New เอ็ม จี จี เอส Follow No Others Speed
ทำไมต้องเหมือนเหมือนกัน อย่าใช้เวลากับการวิ่งตามคนอื่น จะห่วงอะไรถ้าเป็นทางที่เลือกเอง Follow no others. เป็นในแบบที่ไม่ตามใคร New เอ็ม จี จี เอส
ผมเลือกฟิล์มอะไรก็ได้ครับ
เลือกฟิล์ม ก็เหมือนเลือกคู่ เลือกไม่ดีก็ได้ความร้อนและ ยู วี ไปอยู่ด้วย สร้างแต่เรื่องเดือดร้อน จะเปลี่ยนก็ยาก
พี่ครับ พี่ครับ พี่แน่ใจนะว่าเลือกฟิล์มอะไรก็ได้
ผมเลือกฟิล์มลามิน่าครับ
ลามิน่าฟิล์มที่ผ่านการรับรองมาตรฐานว่ากันร้อนกัน ยู วี ได้จริง จาก ห้า สถาบันระดับโลก พร้อม สี่ รางวัลคุณภาพ เลือกฟิล์มให้ดี เพราะต้องอยู่กันไปอีกนาน เจาะจงลามิน่าฟิล์มคุณภาพยอดนิยมของผู้ใช้รถ
Mitsubishi Triton รุ่นใหม่ สี Impulse Blue ด้วยเครื่องยนต์ MIVEC Clean Diesel ประหยัดน้ำมันขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เปิดตัวครั้งแรกที่งานมอเตอร์โชว์
เมย์ตีพลาดมาเป็นพันๆครั้ง แพ้มาเป็นร้อยแมตช์ อยากยอมแพ้ก็หลายหน แต่ทุกครั้งเมย์กลับมาสู้ต่อได้ เพราะเสียงของผู้หญิงคนนึง
เมย์ทำได้นะลูก
เสียงของผู้หญิงคนนั้นทำให้เมย์เป็นแชมป์ ครอบครัวคือพลังสำคัญ หยุดพนันเพื่อชีวิตที่ดีนะคะ
รักกีฬา เชียร์กีฬา อย่าพนัน
Mitsubishi Triton รุ่นใหม่ สี Impulse Blue ด้วยเครื่องยนต์ MIVEC Clean Diesel ประหยัดน้ำมันขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปิดตัวครั้งแรกที่งานมอเตอร์โชว์